ที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Mazda3 รุ่นปี 2025 รถยนต์ที่ยังคงรักษาความโดดเด่นทางด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีไว้อย่างครบถ้วนรุ่นปีนี้ยังคงต่อยอดจากความสำเร็จของรุ่นก่อนหน้า พร้อมทั้งปรับปรุงห่อลายจุดให้มีความลงตัวมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในด้านความหรูหราและประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ รูปลักษณ์ภายนอกของ Mazda3 ปี 2025 ยังคงโดดเด่นและสวยงามในสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ เส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวไฟหน้าเลดทรงเรียว และกระจังหน้าแบบซิกเนเจอร์ที่ทำให้รถดูสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน ทั้งเวอร์ชันซีดานและแฮชแบ็กต่างมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง รุ่นแฮชแบ็กจะดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยท้ายรถที่กระชับ ส่วนรุ่นซีดานให้ภาพลักษณ์ที่เรียบหรูดูภูมิฐาน มีสีใหม่ให้เลือกอย่าง Zircon Sand Metallic ที่เสริมความพรีเมียมยิ่งขึ้น ทางด้านเครื่องยนต์ Mazda3 2025 มีให้เลือกหลายแบบขึ้นอยู่กับตลาดและระดับการตกแต่ง เริ่มต้นด้วยเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 4 สูบที่ให้กำลังประมาณ 155 แรงม้า ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองอย่างประหยัดและนุ่มนวลสำหรับผู้ที่ต้องการกำลังมากขึ้นสามารถเลือกเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรแบบไม่มีเทอร์โบซึ่งให้กำลังสูงสุด 191 แรงม้า หรือเลือกรุ่นท็อปที่มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ให้พละกำลังถึง 250 แรงม้าเมื่อใช้น้ำมันเกรดพรีเมียม ทั้งหมดจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ในบางรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นมาตรฐาน และมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ iActive AWD ให้เลือกในบางรุ่นซึ่งเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน Mazda3 2025 โดดเด่นในเรื่องสมรรถนะการขับขี่ตามแบบฉบับ Mazda ที่มุ่งเน้นความสนุกในการขับขี่ ระบบพวงมาลัยและช่วงล่างได้รับการจูนมาอย่างดี ให้ความรู้สึกมั่นใจเมื่อเข้าโค้งและเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว ระบบ G Vectoring Control Plus จะช่วยปรับแรงบิดขณะเข้าโค้งเพื่อเพิ่มความเสถียรและการยึดเกาะถนน การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทำให้การขับขี่เงียบและนุ่มนวลเหมือนรถหรู ภายในห้องโดยสารของ Mazda3 ปี 2025 ถือว่าเป็นหนึ่งในรถคอมแพคที่หรูหราที่สุดในตลาด การจัดวางและวัสดุคุณภาพสูงให้ความรู้สึกระดับพรีเมียม แผงคอนโซลมีการออกแบบเรียบง่ายและใช้งานสะดวก หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบติดตั้งกลางแดชบอร์ดขนาด 8.8 นิ้วใช้ระบบควบคุมแบบหมุนซึ่งอาจไม่สะดวกสำหรับบางคน แต่เมื่อใช้งานจนชินจะพบว่ามีความปลอดภัยมากขึ้นในการขับขี่ พื้นผิวภายในใช้วัสดุคุณภาพสูง มีเบาะหนังให้เลือกในรุ่นสูง และมีการเก็บงานที่ประณีตเบาะนั่งด้านหน้าสบายรองรับสรีระได้ดีส่วนเบาะหลังในรุ่นแฮชแบ็กอาจจะแคบเล็กน้อยแต่ยังใช้งานได้ดี พื้นที่เก็บสัมภาระในรุ่นซีดานถือว่ากว้างขวาง และในรุ่นแฮชแบ็กสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น ด้านเทคโนโลยี Mazda3 2025 จัดเต็มตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Infotainment 8.8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto กล้องมองหลังและระบบเสียง 8 ลำโพง หากขยับไปยังรุ่นที่สูงขึ้นจะมีระบบเสียง Bose 12 ลำโพงระบบนำทาง Head Up Display ระบบชาร์จไร้สาย และแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวา Interface ของระบบ Infotainment ใช้งานง่าย แม้ไม่มีระบบสัมผัสในบางรุ่น เรื่องความปลอดภัย Mazda3 2025 มาพร้อมเทคโนโลยี i-Active Sense ที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมให้กลับมา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อถอยหลัง ระบบอ่านป้ายจราจร และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ในรุ่นสูงจะมีระบบกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์รอบคันด้วย Mazda 3 ได้รับคะแนนความปลอดภัยสูงจากหลายสถาบันทดสอบความปลอดภัย Mazda 3 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นตั้งแต่รุ่นพื้นฐานไปจนถึงรุ่นพรีเมียมพลัส โดยแต่ละรุ่นจะเพิ่มอุปกรณ์ความสะดวกและส